ทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ
นะ MC หลักของรายการของเรานั่นเองนะคร
ถูกต้อัง
บเน
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้ทุกคนนะเหมือนเป็นแขกของพี่แจ็คกับพี่เอ็มนะ เพราะทุกคนก็จะต้องแนะนำตัวแบบเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ว่าเป็น MC หลักของรายการอ้าวแต่ละคนแนะนำตัวเลยนะครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ MC มิคเคล่าค่ะ
โอ้เล่นใหญ่ขนาดนี้
จริงเขาเล่นใหญ่มากเลยหนู
แล้วผมต้องทำยังไง
แล้วเปิดเบอร์แรกด้วย
นิว
แล้ววันนี้รู้สึกลางไม่ดี
นูนิวอย่า ไปออมอย่าไปออม
เมื่อกี้เดินขึ้นบันไดก็สะดุดแล้วครับ รอดไหมเนี่ย โอเคครับ สวัสดีครับผม MC นุนิวครับ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ MC มาเบลค่ะ โอ้โห อยู่ใกล้ๆคือพวกน้องน่ารักมากจริงๆนะคะ
สดใส
ก่อนอื่นถามเลยดีกว่าความรู้สึก